สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Indiana Jones and the Dial of Destiny ดีกว่านะครับ ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะฟังดูไม่ comic เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็เรียกได้ว่ามันก็อยู่ในเครือดิสนีย์เหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะ Indiana Jones เนี่ยก็เป็นเหมือนฮีโร่ในวัยเด็กของเราด้วยถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็บอกกันไว้เลยว่ามันสุดยอดมากๆ ตัวผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับ Indiana Jones มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าผมมาชอบเรื่องโบราณคดี เรื่องประวัติศาสตร์ แม่เรียนโบราณคดีมาไง ก็เลยชอบเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้ฟัง ผมก็ชอบฟังเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แล้วหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าผมมีช่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย ก็เป็น geek ประวัติศาสตร์สุดๆเลยถูกไหมมีช่องแบบ History World Battle of Humankind หรือว่า Mystery World เนี่ยก็พูดถึงปริศนาของโลกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมาเอาจริงๆมีทุนเดิมเรื่องความชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ดูหนังเรื่องนี้มาเนี่ยก็ยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วอะดูภาคก่อนๆมาเนี่ยก็อินนะแบบภาคจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยตอนเด็กๆเลยอันนั้นแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าอ๋อจริงๆในตำนานจริงๆเนี่ยจอกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็ทำให้เรายิ่งชอบเข้าไปใหญ่ และถ้าใครติดตามผมมาในช่อง History World หรือว่า Battle of Humankind เนี่ยHistory World แล้วกันก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมอ่ะชอบเรื่องประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่2ค่อนข้างเยอะนะ แล้วแบบอันเนี้ยภาคเนี้ยมันเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ด้วย แถมยังมีย้อนกลับไปเรื่องแบบในเรื่องของอะคิมิดิสเรื่องยุคกรีกโบราณอีกโอ้โห ก็ยิ่งทำให้แบบฟินอะคือบอกตรงๆว่าหนังเรื่องนี้สำหรับผมเองอะผมให้ 8 คะแนนถูกป่ะตอนแรก แต่ถ้าคุณเป็นแฟนคลับ Indiana Jones เนี่ยคุณจะได้คะแนนพิเศษไป เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้เรานึกย้อนถึงวันวานเป็นอย่างมาก เอาจริงๆผมอะคะแนนพิเศษที่บวกไปเนี่ยมันมี 2 เรื่องเลยก็คือความเป็นแฟนคลับ Indiana Jones แล้วก็ความชอบประวัติศาสตร์ด้วย แล้วอันนี้ก่อนจะเข้าสู่เรื่องเนื้อเรื่องแล้วกันนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นการ spoil แต่เอาเป็นว่าเรื่องของนาซีเนี่ยเรามักจะเห็นกันในหนังบ่อยอยู่แล้วว่านาซีเนี่ยออกล่าสมบัตินะครับผมล่าสมบัติต่างๆ ที่เป็นแบบ artifact สำคัญเป็นแบบ legendary artifact ต่างๆ ในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมันถูกเอามาใช้ในหนังบ่อยมากๆเลยถูกไหมนะครับอย่างแบบอย่างหนังจอภาคแรกอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน ทหารนาซีก็ต้องการไปล่าเทสเซแรกเหมือนกันถูกไหมถามว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันมีมูลความจริงไหมอันนี้ตอบให้เลยว่ามีมูลความจริงนะครับนาซีเนี่ยล่าสมบัติอะเยอะมากๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานแกะสลักศิลปะต่างๆ วัตถุโบราณต่างๆเนี่ยนาซีรวบรวมมาเหมือนกับที่เราเห็นในหนังเลย แต่แค่โอเค มันอาจจะไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเหมือนกับในหนังนะครับผมตรงนี้เองก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เอาไว้ว่า มีการล่าสมบัติแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับผมที่นี้เองเนี่ยเรามาพูดกันดีกว่าว่า แล้วหนังเรื่องนี้นอกจากแง่มุมของคะแนนพิเศษอะตรงเรื่องประวัติศาสตร์เยอะแล้ว หรือว่าให้อารมณ์นึกย้อนกลับไปถึงการล่าสมบัติอย่างเงี้ยให้ถึงแบบ Mood ของ Indiana Jones มามันมีอะไรน่าสนใจอีก จริง ๆ แล้วเนี่ย mood ของ Indiana Jones นะมันก็ไม่ได้มีมาตลอดทั้งเรื่องขนาดนั้นนะครับผมบางจุดเนี่ยมันก็แบบก็มีความแปลกใหม่อยู่บ้างเนาะแต่โดยรวมเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นเหมือนหนังที่ทำมาเพื่อรำลึกแฟรนไชส์เนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่า คือเนื้อเรื่องเองอ่ะไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็คือหมายถึงว่าเราเดาได้อะเนื้อเรื่องแม่งเป็นเส้นตรงอ่ะอาจจะมีแบบเดาไม่ได้อยู่หน่อยหนึ่งแต่โอเคนับตั้งแต่เนี้ยจำไว้นะนับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปถ้าใครยังไม่ดูแล้วกลัว spoil เนี่ยปิดคลิปนี้ไปได้เลยอ่ะทีนี้เราเริ่ม spoil หนังกันได้แล้วคือจุดที่ผมรู้สึกว่าผมเดาไม่ได้นะก็คือตอนที่มันจะบินย้อนเวลาเนี่ยคิดแล้วว่าแม่งจะต้องกลับไปในช่วงเวลาที่มันได้เจอกันแน่นอนที่ตัวของชมิดได้เจอกับตัวของอินดี้ถูกไหมในตอนสงครามโลกครั้งที่2แต่จริงๆแล้วอ่ะมันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกนะครับผมย้อนกลับไปผิดช่วงอ่ะไปถึงช่วงของอาคิมิดิสเลยซึ่งกลายเป็นว่าเรื่องราวก็ได้เฉลยมาว่าจริงๆแล้วอาคิมิดิสคำนวณเอาไว้อยู่แล้วให้ใครสักคนจากอนาคตเนี่ยกลับมาช่วยเขาจากการที่เมืองของเขาถูกบุกในเวลานั้นมันก็เหมือนแบบโอ้ peak ขึ้นมาใหญ่เลยถูกป่ะตอนแรกคิดว่าอ๋อเหมือนทุกคนน่ะผมเชื่อเลยดูในโรงเนี่ยแม่งต้องกลับไปนาซีแน่นอนอ่ะกลับไปช่วงเวลาเดิมแน่ๆอ้าวกลับกลายมาเป็นไม่ใช่นี่มันอาคิมิดิสชัดๆตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ peak อยู่เหมือนกันแล้วก็เรียกได้ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะอยากให้หนังแม่งไปต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะแบบช่วงเวลาที่ย้อนอดีตกลับมาเจออาคิมิดิสมันดูจะสั้นไปหน่อยอยากให้มันมีอะไรแบบมีปฏิสัมพันธ์กับยุคโบราณมากกว่านั้นแต่ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ถูกไหมซึ่งจริงแล้วอ่ะมันก็มีเหมือนการใส่ตำนานมังกรเข้าไปเนี่ยแบบเห็นเครื่องบินเป็นมังกรแล้วก็ยิงปืนลงมาได้เนี่ยก็เปรียบเสมือนมังกรพ่นไฟถูกป่ะตรงนี้เองก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เป็น Easter egg ที่น่าสนใจมาหรือว่าเกร็ดประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาใส่มาอย่างเงี้ยเป็นอาจจะไม่ได้เกร็ดประวัติศาสตร์จริงหรอกแต่มันก็มีความเหมือนแบบดึง element ต่างๆในประวัติศาสตร์มาอย่างพูดถึงเรือล่มอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็สงสัยว่าทำไมในเรือนั้นน่ะถึงมี Roman centurion เป็นร้อยคนอยู่เลยมันต้องไม่ได้เรือธรรมดาอย่างแน่นอนถูกป่ะมันก็เป็นการใส่รายละเอียดลงไปว่าเรือที่มี centurion เรือที่มีนายกองอยู่เป็นร้อยคนเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆตรงนี้เองอ่ะไอความพิเศษมันอาจจะเป็นเรื่องในตำนานแต่ไอลักษณะของ centurion อย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงมันก็เป็นเหมือนการเอาความจริงมาผสมกับแฟนตาซีใส่เข้าไปก็รู้สึกว่าเจ๋งมากๆดูแล้วเราชอบมากๆหรือว่าการล่าสมบัติอย่างเงี้ยนะครับผมของนาซีมันก็เป็นเกร็ดความรู้นั่นแหละก็เหมือนใส่มาเพราะฉะนั้นเองตลอดเรื่องราวเนี่ยมีเกร็ดความรู้ใส่มาตลอดเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีเรื่องธรรมชาติเหนือมาด้วยแต่จริงๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่นอกจากการที่จะมีช็อตในย้อนอดีตเนี่ยอยากให้มันมีเพิ่มมากกว่านี้ย้อนอดีตนี้ไม่ใช่หมายถึง flashback นะหมายถึงย้อนเวลาเลยฮะอยากให้มีช็อตตรงนั้นนานกว่านี้แล้วก็อีกช็อตนึงที่รู้สึกอยากให้มีมันนานกว่านี้เพราะว่ามันคือเหมือนแบบ mood ของ Indiana Jones เลยอะคือการระหว่างตามหาสมบัติการไปตามหาไปล่าสุสานตรงภาคเนี้ยมีไหมมีแต่มันมีน้อยมันมีสั้นมากรู้สึกอยากให้มันนานกว่านี้อันเนี้ยเหมือนเขามีไว้อะเพื่อที่ว่าอ๋อให้แฟนคลับมันแบบว้าววู้ นี่แหละ Indiana Jones อะไรแบบเนี้ยนะครับผมแต่แบบโดยรวมมารู้สึกว่ามันทำให้เรานึกถึง แต่มันยังไม่ได้อิ่มใจขนาดนั้น เราอยากได้feeling ที่แบบโหเหมือนต้องไปแบบบุกป่าฝ่าดงวันนี้นะครับผมแต่เอาโดยรวมก็ถือว่าทำออกมาโอเคมากๆแล้วล่ะ Chemistry ระหว่างตัวของตัวอีลูกสาวกับตัวของพระเอกอย่างเงี้ย มันก็เข้ากันดีก็คือมีความแบบ ไม่ได้ลงรอยกันขนาดนั้น แต่โดยรวมก็ช่วยกันมีความปากแข็งมีความอะไรแบบนี้กัน ก็เจ๋งดีแล้วก็เรื่องราวของแบบตัวของอินดี้เองอะว่าแบบว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้อะเขาจะย้อนเวลากลับไปช่วงไหน เขาจะย้อนกลับไปบอกไม่ให้ลูกเขาไปรบในสงคราม โอ้โห ตรงนี้ก็กินใจเหมือนกันนะครับผมก็เป็นช็อตที่ใส่มาเล็กๆเนี่ยแต่ผมคิดว่า มันเป็นจุดเล็กๆที่มีความหมายอ่ะก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้มันออกมามีเสน่ห์แต่ถ้าโดยรวมอ่ะแบบอย่างที่บอกกันไปมันก็เป็น cliché ของบล็อกบัสเตอร์เนาะมันก็เป็นเหมือนสูตรสำเร็จของบล็อกบัสเตอร์อ่ะพูดตรงๆ แต่แค่ความสำเร็จของหนังเรื่องนี้ที่มันดีกว่าเรื่องอื่นก็คือ มันเอาแฟรนไชส์สุดยอดมา แล้วเอามาทำส่งท้าย แล้วมันทำให้คนที่ชอบแฟรนไชส์เนี้ยหวนนึกถึงแฟรนไชส์ได้อย่างประสบความสำเร็จเลย คือรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จในตัวของมันเองแล้วล่ะทำให้เรานึกถึง Indiana Jones ได้แบบสุดๆเลยเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของหนังที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือตัวของนักแสดงอย่างแฮร์ริสันฟอร์ดแน่นอนมันมีช็อตที่เหมือน CG ย้อนกลับไปตอนที่แฮร์ริสันฟอร์ดยังเป็นหนุ่มถูกป่ะ แต่ผมก็ไม่ได้แบบรู้สึกอินอะไรกับตรงนั้นเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่แบกหนังเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือนักแสดงเลยนะครับผมแฮร์ริสันฟอร์ดเล่นออกมาได้ดีมากๆนะครับผมแบบว่าถึงแม้ว่าจะแก่แล้วอะแต่เขาก็ยังสามารถ pull off ออกมาได้ครับผมสามารถเล่นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็นึกเลยว่านี่แหละคือ Indiana Jones จริงๆ มันเป็นเพราะนักแสดงเลยนะครับ และนี่ก็คงจะเป็นความรู้สึกโดยรวมของหนังเรื่องนี้ที่ผมรู้สึกสำหรับผมในฐานะแฟนประวัติศาสตร์ แล้วก็ในฐานะแฟน Indiana Jones ก็คงต้องบอกเลยว่ามีคะแนนพิเศษนะครับให้อยู่ที่ 9 คะแนน แต่ถ้าสำหรับคนดูธรรมดาอาจจะอยู่ที่ 8 คะแนนนะครับผม และนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังดู Indiana Jones and the Dial of Destiny หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ